เห็นความสำเร็จในการสร้างอิฐจากดินดวงจันทร์ของจีน ทำให้เราเห็นถึงความสามารถและความพยายามของมนุษย์ ในการเข้าถึงและสร้างสรรค์ในอวกาศมีความเป็นไปได้ที่เราจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานบนดวงจันทร์ในอนาคตได้จริงๆ แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปมีคนเชื่อว่าการสร้างสรรค์ในอวกาศ จะเป็นเหมือนกับการสร้างบนพื้นที่ที่มีความเป็นธรรมชาติและมีธรรมชาติเป็นพื้นฐาน แต่มีคนเชื่อว่าการสร้างในอวกาศจะต้องมีการปรับปรุงและปรับเปลี่ยนเพื่อเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากโลกของเรา โครงการนี้เป็นการทดลองสำคัญที่จีนได้ส่งแบบจำลองอิฐจากดินดวงจันทร์กลับมาจากสถานีอวกาศจีนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำรวจดวงจันทร์ระยะยาวของประเทศจีนที่มีเป้าหมายที่ทะเยอทะยานว่าจะส่งนักบินอวกาศไปเหยียบดวงจันทร์ในอนาคตและสร้างสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันสามสิบห้า ทีมนักวิจัยได้พัฒนาวัสดุจำลองเรโกลิธซึ่งเป็นเศษดินและหินบนพื้นผิวดวงจันทร์จากการวิเคราะห์ร่องรอยทางเคมีของตัวอย่างดวงจันทร์จริงที่ถูกนำกลับมาโดยภารกิจฉางเอ๋อลบห้าของจีนวัสดุจำลองนี้ถูกนำมาจากภูเขาไฟที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเรโกลิธดวงจันทร์ อิฐจำนวน เจ็ดสิบสี่ ชิ้นถูกออกแบบมาเพื่อติดตั้งบนแท่นด้านนอกของสถานีอวกาศเพื่อสัมผัสกับสภาพแวดล้อมของดวงจันทร์กระบวนการเผาแบบอัดความร้อนจนมีความหนาแน่นและแข็งแรงมากขึ้น ทำให้อิฐสามารถรับแรงอัดได้เยอะขึ้นและยังคงความเสถียรในอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง การใช้วัสดุจากดวงจันทร์เพื่อสร้างโครงสร้างบนดวงจันทร์เป็นแนวทางที่เหมาะสมสำหรับการสร้างโครงสร้างในอวกาศ ในระยะยาวทีมงานได้พัฒนาวิธีการเผาผงฝุ่นจากดวงจันทร์จำลองให้เป็นอิฐหลากหลายขนาดซึ่งจะใช้พลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์บนดวงจันทร์เพื่อลดการพึ่งพาทรัพยากรจากโลก นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังได้พัฒนาระบบหุ่นยนต์สำหรับการประกอบชิ้นส่วนเหมือนกับตัวต่อเลโก้โดยใช้เทคนิคการพิมพ์สามมิติเพื่อเสริมแกร่งโครงสร้างหลัก การวิเคราะห์อิฐที่นำกลับมาจะช่วยให้เราเข้าใจว่าสภาพแวดล้อม ในอวกาศได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างและคุณสมบัติของอิฐอย่างไรซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับการสร้างแบบจำลองที่แม่นยำสำหรับการก่อสร้างนอกโลกในอนาคต โครงการนี้เป็นความสำเร็จที่ยืนยันถึงความสามารถในการผลิตวัสดุก่อสร้างบนอวกาศและความทนทานของอิฐที่ถูกนำกลับมาวิเคราะห์จะเป็นข้อมูลสำคัญในการสร้างสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติในอนาคต